สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนานะครับมาเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็อัปเดตข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับทิศทางในตลาดซัมเมอร์นี้ของสโมสรมาฝากนะครับก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าบาร์ซ่าจะไปทางไหนจะเซ็นนักเตะเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายใดมีชื่อเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นอัปเดตจากสองสื่อนะอย่างสปอร์ตแล้วก็มุนโดเดปอร์ติโบนะครับต้องบอกว่าน่าจะเป็นซัมเมอร์ที่สนุกคึกครื้นของแฟนๆบาร์ซ่านะน่าจะไม่เงียบเหงาเหมือนกับในช่วง สองถึงสาม ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามทั้งหมดกันแล้วก็มีเรื่องเล่า side story ครับเกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่สโมสรที่เจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นแฟนตัวยงนะครับแล้วก็มีการขอเสื้อแข่งของผู้เล่นที่อยู่ในสโมสรนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันนะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ
ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามช่วยขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้รวมไปถึง บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจร White Maids and Right Bright นะครับเป็นบริษัททำความสะอาดใหญ่หรือว่าทำความสะอาดก่อนเข้าอยู่เป็นรายชั่วโมงหรือรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการทำความสะอาดได้แม่บ้านของที่นี่นะครับรับประกันเลยว่ามีการผ่านการคัดสรรจากเจ้าหน้าที่มีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกครั้ง ปลอดภัยแน่นอนมีให้บริการในกรุงเทพมหานครนครราชสีมาพัทยาชลบุรีพื้นที่ใกล้เคียงค่าบริการแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับสอบถามก่อนได้แล้วก็เจ้าของเนี่ยเป็นแฟนบาร์ซ่าด้วยนะให้บริการด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยยังไงก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ติดต่อได้ที่รายละเอียดในภาพเลยนะครับ
นะครับเรื่องแรกของเราครับขอไปเริ่มต้นที่เรื่องราวของอันซูฟาติกันก่อนนะก็มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจากที่เคยนำเสนอไปว่าฟาติเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาหัวเข่าข้างซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยฟาติเดินทางไปที่สนามซ้อมของบาร์ซ่าครับเพื่อพูดคุยกับโจน ลาปอต้าประธานสโมสรนะเกี่ยวกับทิศทางในการรักษาทิศทางในการฟื้นฟูร่างกายของเขาแล้วก็ สื่อเนี่ยบอกว่าช่วงหลังจากนี้ฟาติเนี่ยยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับแต่ว่าจะใช้วิธีการเฝ้าดูอาการประมาณสิบห้าวันหรือว่าสองสัปดาห์เพื่อดูซิว่าไออาการที่มันมีอาการบวมออกมาเนี่ยมันสามารถหายกลับไปเป็นปกติได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปสิบห้าวันแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยฟาติจะต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งสปอร์ตเนี่ยเขาไปขอสอบถามนักกายภาพบำบัดคนหนึ่งนะที่มีความใกล้ชิดกับนักเตะชื่อว่าหลุยปุชคนนี้เขาออกมาเปิดเผยว่าไอการผ่าตัดครั้งแรกของฟาติเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับเขาบอกว่าในการเย็บหมอนรองกระดูกหัวเข่าแต่ละครั้งเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่การรักษาเนี่ยจะไม่ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องเขาบอกว่า เวลาคุณเย็บเนี่ยลองนึกภาพตามนะเหมือนกับคุณเย็บเสื้อถ้าเกิดคุณเย็บเสื้อตึงเกินไปมันก็มีโอกาสที่จะกล้ามเนื้อรอบๆเสื้อเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบไปต่อพื้นที่อื่นๆด้วยหรือถ้าคุณเย็บหย่อนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนะมีผลข้างเคียงสืบเนื่องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดหมอนรองกระดูกแต่ละครั้งมีความเสี่ยงมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ การรักษาเนี่ยจะไม่สมบูรณ์นะครับก็ ในกรณีของฟาติเนี่ยเขาบอกว่า ต้องตัดสินใจและว่าฟาติเนี่ยจะทำยังไงจะ ผ่าตัดรอบที่สองเพื่อให้อาการเนี่ยมันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหรือว่าจะใช้วิธีการรักษาตามปกตินะครับซึ่งจุดนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนเขาบอกตอนนี้ฟาติกำลังเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อเอ่อขอรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัดรักษาหมอนรองกระดูกหัวเข่า นะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเขาไปถามลาปอต้าตอนที่ขับรถออกจากสนามก็ไปถามว่าฟาติเป็นยังไงบ้างลาปอต้าก็พูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าผมเนี่ยคุยกับเขาแล้วนะผมเห็นว่าเขาก็ยังโอเคดียังปกติดีไม่ได้น่าวิตกกังวลอะไรแล้วลาปอต้าเนี่ยก็บอกกับฟาติด้วยบอกว่าไม่ต้องห่วงต่อให้พักรักษาตัวนานแค่ไหนเนี่ยแต่สโมสรก็ยังสนับสนุนคุณยังคง support คุณเต็มที่เหมือนเดิมนะซึ่งนักกายภาพบำบัดคนนี้นะครับหลุยปุชเนี่ยที่สปอร์ตไปขอสัมภาษณ์มา เขาบอกว่าถ้าเกิดฟาติต้องเข้ารับการผ่าตัด ครั้งที่สอง ฟาติจะต้องพักรักษาตัวอีกอย่างน้อย สอง เดือน ก็คือนับต่อไปจากเดือนเมษายนนะ เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนมิถุนายนเนี่ย ฟาติถึงจะกลับมาได้ นะครับ ก็เอาใจช่วย แต่ในความรู้สึกของผมเนี่ย ไหนๆมันก็ ต้องผ่าแล้วอ่ะ ก็ผ่าให้มันเสร็จๆไปเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบปัญหาคาราคาซังนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะเจ็บเรื้อรังขึ้นมานี่คือซวยเลยนะ ถ้ามันไม่หายขาดเนี่ย นะครับ แนะนำให้ผ่าตัดให้มันเรียบร้อยไปเลยดีกว่านะ ก็เอาใจช่วยครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆบาร์ซ่าทุกคนเนี่ยอยู่เคียงข้างกับฟาติเสมอ ออสการ์มินเกซ่าครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมา ส่งกำลังใจไปถึงอันซูฟาตินะครับ มินเกซ่าบอกว่าผม หวังว่าฟาติเนี่ยจะหายกลับมาโดยเร็วที่สุด แต่ถ้าเขาต้องใช้เวลาอีกสอง สามหรือสี่เดือนเพื่อให้หายดีเนี่ย เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับเขา ก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ เราจะไม่ไปเร่งเขา เราจะไม่ไปบีบรัดเขาผมขอให้ฟาติหายกลับมาให้ดีที่สุด เพราะว่าเขาเนี่ยยังอายุน้อย แล้วก็มีอนาคต รอคอยอยู่ข้างหน้า ฟาติอย่ารีบร้อนที่จะกลับมาลงสนาม เขาเนี่ยต้องฟื้นตัวให้ดีที่สุด เพราะว่าหัวเข่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับนักฟุตบอล แต่ผมก็มั่นใจนะว่าถ้าเกิดฟาติกลับมาแล้วเนี่ยเขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปเหมือนเดิม ส่งกำลังใจไปนะครับสำหรับมินเกซ่าสองคนนี้ก็สนิทกันอยู่แล้ว นะผมก็ขอเป็นตัวแทนละกันนะสำหรับแฟนๆบาร์ซ่านะครับขอให้ฟาติหายโดยเร็วที่สุดเอาใจช่วย นะอ่ะโอเคเรื่องต่อมาครับเรื่องของผู้อำนวยการกีฬาอันเนี้ย ยังเกิดเป็นข้อความสับสนอยู่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโจน ลาปอร์ต้าจะให้ใครรับผิดชอบในเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะการดูแลสัญญงสัญญาต่างๆนะครับก็ เคยตกเป็นข่าวกับมิเชลซ็อกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับมาร์คโอเวอร์มาสนะของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยลาปอร์ต้าจะยังคงให้คนนี้ครับมาเตอูอาเลมานีเนี่ยรับหน้าที่เป็น Director of Football หรือว่าผู้อำนวยการกีฬาไปก่อนนะแต่ จะทำงานร่วมกับผอ.กีฬาคนเก่าครับก็คือรามอนปราเนสจะยังอยู่ในตำแหน่งนะแล้วก็ทำงานร่วมกับอาเลมานีเพราะว่าในช่วงคาบเกี่ยวตอนที่บาโตเมลลาออกไปเนี่ยปราเนสคือคนที่ดำเนินเรื่องอยู่อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าสโมสรไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้อยู่เฉยนะครับต่อให้ไม่มีประธานสโมสรในช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยปราเนส ก็ดำเนิน งานของตัวเองก็คือไปเจรจากับเป้าหมายของบาร์ซ่านะไปพูดคุยกับนักเตะที่บาร์ซ่าให้ความสนใจ แล้วก็เก็บรายละเอียดเอาไว้รวบรวมรายละเอียดนะรวบรวมเรื่องราวของสัญญงสัญญาต่างๆเพื่อรอ ให้ส่งมอบไปสู่ประธานสโมสรคนใหม่ซึ่งก็คือโจน ลาปอต้านะครับแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของอาเลมานี่ด้วย connection ของเขาเนี่ยลาปอต้ามองว่าอาเลมานี่น่าจะเข้ามา ช่วยในเรื่องของการคัดกรองนักเตะที่จะย้ายเข้าสู่สโมสรได้ดี อีกระดับหนึ่งก็คือให้ทำงานร่วมกันไปก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ฟันธงแบบฉับเลยนะครับว่าใครจะเป็นผอ.กีฬาแบบระยะยาวนะแต่ว่าภายในระยะสั้นหรือว่าในตลาดซัมเมอร์เนี้ยให้อาเลมานี่ร่วมงานกับปราเนสไปก่อน นะในการหานักเตะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆมีคนช่วยตัดสินใจเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งส่งผลดีต่อสโมสรนะครับส่วนเรื่องของแผนงานอ่ะเราก็ต้องมาคุยกันเมื่อวานนี้มีการโพสต์ลงไปในเพจบ้างแล้วนะครับว่าแนวทางของบาร์ซ่าที่อยากจะให้เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย นะเรื่องนี้ ทางสปอร์ตนะครับเขาก็รายงานเอาไว้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยวางแผนจะเซ็นสัญญากับนักเตะที่ low cost ครับค่าตัวถูกเนี่ยสามคนแล้วก็ one star ก็คือซูเปอร์สตาร์ที่ค่าตัวแพงเนี่ยหนึ่งคน นะครับสาม บวกหนึ่งเป้าหมายสามคนที่ low cost นะครับหรือว่าค่าตัวถูกเนี่ยสำหรับบาร์ซ่าเราก็พูดคุยกันมาอยู่ตลอดแล้วมีเมมฟิสเดอปายมี ไวนาดุมนะแล้วก็อีกคนนึงก็คือเอริกกาเซียสามคนนี้นะครับอยู่ในประเภท low cost ก็คือเป็นการเซ็นสัญญาเซ็น free agent นะไม่มีค่าตัวทั้งสามคนเลยส่วน one star นักเตะชื่อดังนักเตะที่มีค่าตัวสูงเนี่ย สองคนที่บาร์ซ่ามีข่าวเชื่อมโยงด้วยนะครับจากการเปิดเผยของสื่อเนี่ยหนึ่งเป็นเป้าหมายที่บาร์ซ่าอยากจะได้มากที่สุดก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับของฮาแลนด์เนี่ยมันมีการเปิดเผยจากสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น ว่าถ้าเกิดทีมใดก็ตามอยากจะได้ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นะเพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยมีข้อตกลงกับทางดอร์ทมุนด์คือค่าฉีกสัญญาของเขาจะมีผลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่ถ้าเกิดทีมไหนอยากจะได้ไปร่วมทีมก่อนเนี่ย อี เอส พี เอ็น บอกว่าดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวเอาไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรซึ่งสำหรับผมเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเวอร์เกินไปแต่ก็ มันก็ห้ามไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งราคาจากผู้ขาย ดอร์ทมุนด์เนี่ยแน่นอนเขาก็อยากจะเก็บฮาแลนด์เอาไว้ใช้งานต่อ แต่ถ้าเกิดว่าจำจำใจจะต้องปล่อยจริงๆเนี่ยเขาก็ขอขอเม็ดเงินที่มันแบบโอ้โหให้มันแบบได้กำไรมโหฬารไปเลย อันนี้คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของบาร์ซ่านะครับที่ทางสปอร์ตเนี่ยก็ระบุเอาไว้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อสอดแทรกเข้ามาเนี่ยคือโรเมลูลูกากูครับศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมของอินเตอร์มิลาน อันนี้ครับ สื่อเขาบอกว่าบาร์ซ่าก็คอยส่องส่องดูฟอร์มอยู่ แล้วก็ ตัวของคูมันเองเนี่ยก็ชื่นชอบศูนย์หน้าในสไตล์ของลูกากูอยู่แล้วด้วยนะครับศูนย์หน้าที่มีแบบ รูปร่างสูงใหญ่มีความแข็งแกร่ง นะก็ชอบในใน type แบบนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าของลูกากูเนี่ย ฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยเขา เขาไม่ยอมปล่อยนะครับ สื่ออย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตของอิตาลีเนี่ยเขาบอกเลยว่าอินเตอร์มิลานไม่ จะไม่ปล่อยลูกากูออกไปแน่ๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่า ในท้ายที่สุดบาร์ซ่าไม่ได้ฮาแลนด์เนี่ย ก็อาจจำเป็นจะต้องเบนไปที่เป้าหมายอื่นๆนะครับที่เคยให้ความสนใจนะซึ่งตอนนี้มันยังมีชื่อออกมาไม่เยอะเมื่อวานนี้คนที่นำเสนอไปเนี่ยก็คืออันเดซินวานะของทางแฟรงก์เฟิร์ต นะครับแล้วก็มีแบบแว่วๆมีคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่มีความชัดเจนนะอันนี้คือแผนงานที่บาร์ซ่าวางเอาไว้แล้วอยากจะให้เกิดขึ้นจริงนะครับกาเซียไม่มีปัญหาและอันนี้เราพูดกันหลายรอบส่วนเดอปายก็ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ที่ประชุมแต่ก็ยังได้รับความสนใจอยู่นะครับส่วนกรณีของไวนาดุมตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีแฟนบาร์ซ่าหลายคนไม่อยากได้แล้วเพราะว่าอยากจะให้ผลักดัน อีไลส์โมลีบานะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเราเนี่ยขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ นะก็คือ ไม่ต้องการ นะไม่อยากได้แล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปเสียเงินค่าเหนื่อยอีกแม้ว่าจะเป็นการเซ็นฟรีแต่ค่าเหนื่อยก็ไม่ถูกนะประมาณ สองแสน ยูโรต่อสัปดาห์สำหรับไวนาดุม นะครับก็ ในเคสของไวนาดุมเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับมิราลิมเปียนิชนะครับก็เคยพูดเอาไว้แล้วว่าบาร์ซ่าเนี่ย จำเป็นจะต้องปล่อยเปียนิชออกไปก่อนถ้าเกิดว่าอยากจะเซ็นสัญญากับไวนาดุมไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไวนาดุมมาเปียนิชก็ยังอยู่ มันก็จะยิ่งแบบทำให้มิดฟิลด์มันเยอะขึ้นไปอีกนะครับพวกบรรดาดาวรุ่งเนี่ยก็จะยิ่งได้รับโอกาสน้อยลงวันนี้เนี่ยมุนโดเดปอร์ติโบครับเขามาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของปานิชนะเอาขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เลยนะครับปานิชบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ย้ายมาที่บาร์เซโลนาเพื่อเล่นแค่ฤดูกาลเดียวแล้วฤดูกาลถัดไปก็ย้ายออกไม่ใช่ผมไม่ได้ต้องการแบบนั้นผมอยากจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาร์เซโลนา ผมอยากจะ ส่งข้อความไปถึงคูมันว่าผมอยากจะขอโอกาสสัก สองถึงสาม เกมเพื่อแสดง ฟุตบอลของผมเนี่ยให้เขาเห็นอย่างไรก็แล้วแต่ผมยังคงทำงานของตัวเองเนี่ยอย่างหนักเหมือนเดิม ผมฝันถึงการ มาเล่นที่คัมป์นูเนี่ยแบบเต็มรูปแบบนะผมไม่ได้มาแบบเล่นๆหรือไม่ได้มาแค่เป็นส่วนหนึ่งในดีลของการเอ่อเคลียร์ เรื่องของบัญชีร่วมกับอาตูเมโลไม่ใช่ผมมาเนี่ยผมจริงจังผมอยากจะมาช่วยทีมจริงๆนะครับพอเห็นบทสัมภาษณ์ของเปียนิชอันนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจนะเห็นใจนักเตะว่าคงไม่มีใครอยากจะมาปีเดียวแล้วซัมเมอร์ปีถัดไปโดนขายทิ้งอ่ะมันคงเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโอ้โหอะไรวะน่าผิดหวังนะครับแต่เรื่องนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารถ้าเกิดว่าเขามองว่า ไวนาดุมตอบโจทย์กับแท็กติกของคูมันมากกว่าแล้วจะเลือกปล่อยเปียนิชมันก็ห้ามไม่ได้แต่คือมันก็เป็นความเห็นใจของนักเตะแหละแต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดเราเลือกเห็นใจนักเตะอย่างเดียวเนี่ยสโมสรก็เดินหน้าไปต่อไม่ได้ นะครับเราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะอ่ะก็ขอให้ มันออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุดละกันนะครับอันนี้คือเชื่อมโยงกันนะไวนาดุมกับเปียนิชมีความสอดคล้องกันทั้งสองดีลนี้ นะครับก็รอติดตามดูอย่างที่ผมบอกว่าซัมเมอร์นี้เราน่าจะได้เห็นทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกแบบคึกคักแน่นอนนะอาจจะมีแบบบางทีเกิน ห้า หก เจ็ด ดีลที่จะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับรอติดตามดูอ่ะนี่คือทิศทางทั้งหมดที่เอามาฝากนะครับอ่ะมาดูเรื่องราวของอุสมานเดมเบเล่กันหน่อยอันนี้เป็นพอดแคสต์นะครับของแพทริกแบมฟอร์ดครับศูนย์หน้าจากลีดส์ยูไนเต็ดที่เขามา ให้สัมภาษณ์ใน official ของสโมสรนะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆหนึ่งในนั้นที่เขาบอกเนี่ยคือเดมเบเล่ครับ ฝากเพื่อนมาขอเสื้อแข่งของเขานะเขาก็เล่านะครับบอกว่าหลังจบเกมที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับฟูแล่ม เพื่อนร่วมทีมนะ อิลันเมซิเย่ที่เป็นฝรั่งเศสเนี่ยเดินมาบอกผมบอกว่า เออเอ้ยเพื่อนขอขอเสื้อนายแล้วกันนะผมก็เลยบอกว่าได้เลยไม่มีปัญหาว่าแต่นายเนี่ยจะเอาเสื้อของของผมเนี่ยไปให้ใคร เมซิเย่บอกว่าเอาไปให้เดมเบเล่ ผมก็เลยถามไปว่าเอ้ยเดี๋ยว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 ใครนะขอขอชื่ออีกทีนึงนี่ เมซิเย่บอกผมว่าเดมเบเล่ไงไอคนที่เล่นอยู่กับบาร์เซโลนาน่ะ ผมก็ตกใจแล้วผมก็ถามกลับไปว่าเฮ้ยอะไรนะทำไมเดมเบเล่ถึงอยากได้เสื้อผม เมซิเย่บอกผมว่าใช่เขาอยากได้เสื้อนายเออเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของนายเลยนะแล้วเขาก็อยากได้เสื้อของคาวินเป็นเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนของลีสเพราะว่าเดมเบเล่เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของลีสแล้วเขาเนี่ยก็ดูการแข่งขันของลีสแทบจะทุกเกมเลย แบนฟอร์ดก็บอกต่อว่า ผมก็บอกว่าเฮ้ยจริงจังหรือเปล่าเนี่ย เมสซี่เย่บอกจริงดิเออผมก็เลยต่อรองไปว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย นายเนี่ยต้องเอาเสื้อของเดมเบเล่เนี่ยมาให้ฉันด้วยนะ แล้วอีกวันหนึ่งครับวันต่อมาตอนเที่ยงคืนเนี่ยเมสซี่เย่ก็ FaceTime มาหาผมแล้วก็โชว์เสื้อบาร์เซโลนาพร้อมกับลายเซ็นของเดมเบเล่ที่เขียนเอาไว้ว่าถึงพี่ชายแบมฟอร์ดของผมจากเดมเบเล่โอ้โหผมรู้สึก ตื้นตันใจมากที่เดมเบเล่เนี่ยชื่นชอบผมเป็นการส่วนตัว นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเดมเบเล่ถึงถึงชอบลีดส์ยูไนเต็ดมันมีความเชื่อมโยงอะไรกันมีความสัมพันธ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ย ผมก็ไปสืบทราบหาข้อมูลมาว่า เดมเบเล่เนี่ยมันเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์นะครับหลายคนน่าจะรู้จักเกมที่เราเนี่ยเเสมือนกับการเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็คุมสโมสรต่างๆเดมเบเล่เนี่ยเขาบอกว่าใน ในฟุตบอลเมเนเจอร์ save ที่เดมเบเล่เล่นเนี่ยเขาเล่นลีดส์ยูไนเต็ดแล้วเขาบอกว่าเขาเล่นลีดส์เนี่ย นานเป็นแบบหลายสิบปีเลยหลายสิบฤดูกาลแล้วก็พาลีดส์เนี่ยขึ้นมานะจากทีมที่อยู่ในใน เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเนี่ยขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อป ของประเทศเลยแล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนนักเตะที่เป็นตัวหลักเป็นแกนหลักในฟุตบอลเมเนเจอร์ของเดมเบเล่ก็คือแพทริกเบมฟอร์ด นะกับคาวินนั่นแหละเขาก็เลยชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับหลายคนเห็นข่าวเอาแล้วเดมเบเล่อยากจะย้ายไปเล่นลีดส์ไม่ใช่นะครับคือเขาแค่ชื่นชอบเพราะว่าเล่นในฟุตบอลเมเนเจอร์นะอันนี้ก็เป็น side story สนุกสนุกที่เอาออกมาเปิดเผยกัน นะครับ อ่ะจากนั้นครับมาดูแบ็คขวาคนนี้หน่อยนะเหมือนกับ จะได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะเอายังไงกับเอเมซอนแบ็คขวาที่กำลังจะย้ายมาจากเรอัลเบติส หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับก็จะมาอยู่กับบาร์ซ่าเนื่องจาก บาร์ซ่ากับเบติสเนี่ยไป เหมือนกับเป็นเจ้าของร่วม ตอนที่ซื้อนักเตะมานะมีการรายงานนะครับจากเอสตาดิโอเดปอร์ติโบครับเป็นสื่อ ของสเปนที่อยู่ในเบติสนะครับเขาก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเรียกตัวเอเมซอนเนี่ยกลับไปร่วมทีมในช่วง pre-season ซะก่อนนะแต่ว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วถูกอกถูกใจเป็นจำนวนเงินที่ สมน้ำสมเนื้อเนี่ยบาร์ซ่าก็อาจจะพิจารณาปล่อยตัวบาร์ซ่าตั้งเอาไว้ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แล้วในสื่อเนี่ยบอกว่ามีปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยติดต่อเข้ามาให้ความสนใจด้วยนะครับนั่นหมายความว่าบาร์ซ่าเนี่ยมองเอาไว้ ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยคือเซจินโยเดสนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนอีกคนนึงเนี่ยคือเซจี้โรเบโตแต่ถ้าดูทรงนี้แล้วเนี่ยเซจี้น่าจะได้อยู่กับทีมต่อไป ส่วนกรณีของเอเมซอนทางฝั่งเรอัลเบติสเนี่ยจริงๆเขาก็อยากจะเซ็นสัญญา เก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานนะครับแต่เหมือนว่าเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายจำนวนเงินตามที่บาร์ซ่าต้องการ ยี่สิบห้า ล้านยูโร นะซึ่งถ้าได้เงินในระดับนี้เนี่ยบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะปล่อยอาจจะมีการใส่ออปชั่นสามารถซื้อกลับมาได้ในอนาคตอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไป นะอ่ะโอเคจากนั้นครับอีกหนึ่งคนแล้วกันนะ ก็คือคนนี้ครับมิรันดาครับนี่ก็อยู่กับเรอัลเบติสเช่นเดียวกันนะเท่ากับว่าแบ็คขวาแบ็คซ้ายของเรอัลเบติสเนี่ยเป็นนักเตะของบาร์ซ่าทั้งสองฝั่งเลย ตามข่าวบอกว่าเรอัลเบติสครับต้องการที่จะยืมตัวมิรันดาเนี่ยเอาไว้ใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลนะหลังจากที่ทำผลงานน่าประทับใจนะครับสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จาก สิบแปด นัดที่ลงเล่นให้กับเบติสเขาก็รู้สึกชื่นชอบอยากจะเก็บเอาไว้ใช้งานแล้วก็เดี๋ยวจะต่อรองกับบาร์ซ่าว่าขอยืมอีกหนึ่งฤดูกาลได้ไหมเพราะว่าต่อให้ย้ายกลับไปเนี่ยโอ้โหก็ น่าจะยังเบียดตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่ได้เขาก็มองตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าอยู่กับเบติสเนี่ยได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเลย นะอันนี้ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปก่อนดีกว่ากลับมาตอนนี้เนี่ยก็ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเล่นเยอะขนาดไหน นะครับอ่ะปิดท้ายนะที่คนนี้ครับ บาร์เซโลนาครับใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับฟาบิโอบรังโกเจ้าของฉายานิวเฟรันตอเรสครับจากบาเลนเซีย นะปีกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีครับเป็นปีกขวา นะก็ด้วย connection ของมาเตอูอาเรมานีครับซึ่งเคยทำงานเป็นผอ.ให้กับบาเลนเซียมาแล้วนะก็จะใช้ connection ตรงจุดนี้เซ็นสัญญากับนักเตะ เป็น free agent นะครับกำลังจะหมดสัญญากับบาเลนเซียในซัมเมอร์ก็คือไม่ต้องเสียค่าตัวเลย ดึงมาร่วมทีมได้แบบฟรีๆ เนื่องจากบาร์ซ่ามองแล้วว่าเคยมีประสบการณ์การทุ่มเงินในเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยแล้วมันไม่ค่อย work อาจจะหันมาใช้วิธีการดึงนักเตะที่ค่าตัวถูกหรือว่านักเตะหมดสัญญา นักเตะ free agent อาจจะได้ของดีเหมือนกับที่ไปเซ็นสัญญากับเปรดี้มาก็เป็นไปได้นะครับผมยังไม่เคยดูฟอร์มเลยนะฟาบิโอบรังโกเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมีการเซ็นสัญญากันเรียบร้อยปิดดีล official แล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยถึงฟอร์มคนนี้กันนิวเฟรันตอเรสนะก็ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้นะสำหรับเฟรันตอเรสเคยมีข่าวกับบาร์ซ่าด้วยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวติดตามดูกัน นี่คือข่าวที่เอามาฝากทั้งหมดในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ